แนะนำหนังเทียมสำหรับหัดสักหน่อยครับ เจอปัญหาสักแล้วสกปรกเช็ดหมึกไม่ออกขอบคุณครับ อันเนี้ยมิ้มจะมาตอบคอมเมนต์นี้ มันเป็นคลิปที่สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วที่มิ้มสักภาพผู้หญิงหน้าแก่ๆนะ ทีนี้คอมเมนต์เขาบอกว่าให้แนะนำหนังเทียม มิ้มจะตอบเป็นสองกรณีนะ กรณีแรกคือแนะนำหนังเทียม แล้วก็กรณีที่สองก็คือเช็ดแล้วมันสกปรก แนะนำหนังเทียมนะ มิ้มจะแนะนำเป็นหนังเทียมแบบนี้ เป็นหนังเทียมแบบที่มันมันนุ่มๆ มันดูแล้วมันนุ่มๆนะคะ หนังเทียมมันจะไม่ไม่หนาแบบกระด้างอ่ะ มันจะนุ่มๆมันอันนี้มันจะชนไฟนิดนึงนะ ไฟมันแบบสว่างอ่ะ ให้ดูใกล้ๆ หนังเทียมมันจะนุ่มๆ เออ มันจะไม่แข็งอ่ะ พอตอนที่เราจับไปแล้วมันจะดูเหมือนแบบไม่ไม่ใช่หนังที่มันมันเขาจะเรียกว่ายังไงเดียมันก็มีหนังเทียมหลายแบบนะ แต่ว่าเอ่อวิธีการเลือกอ่ะ ให้เราเลือกหนังเทียมที่มันนุ่มๆอ่ะ เออ มันจะมีหนังเทียมแบบนุ่มกับแบบแข็งใช่ไหม ให้เราเลือกหนังเทียมที่มันมันจับไปแล้วมันมีความนุ่มๆอ่ะ เออ มันจะสักง่ายนะ ถ้ามันเป็นพวกหนังเทียมแบบแข็งๆอ่ะ มันจะสักยากนะคะ เป็นหนังเทียมแบบนี้นะ แล้วก็เป็นหนังเทียมแบบนี้นุ่มๆ อันนี้ก็นุ่มๆเหมือนกันนะ แต่ว่ามันต่างกันตรงที่ว่าอันนี้มันเป็นแบบเอ่อสามมิล แล้วก็อันนี้มันเป็นแบบหนึ่งมิลนะ แล้วก็อันนี้มันเป็นแบบใหญ่เต็มหลัง เต็มหลังอย่างนี้เลย อันนี้มันก็จะเป็นแบบนุ่มๆเหมือนกัน เนี่ย เนี่ย พอตอนที่เราดูอ่ะ อันนี้คือหนังเทียมที่มิ้มแนะนำนะ ก็จะเป็นหนังเทียมที่แบบว่าเลือกแบบเกรดดีๆอ่ะ เอาให้มันนุ่มๆหน่อย พอตอนที่สักไปแล้วมันจะสักง่าย มันจะสักติดง่าย บางแบบอ่ะ หนังเทียมบางแบบอ่ะ สักไปแล้วมันไม่ค่อยติดนะเว้ย หรือว่ามันติดแล้วมันไม่สวยอ่ะ เออ เส้นมันไม่สวยอ่ะ มันดูเหมือนมัน มัน มันไม่เนียนอ่ะ เออ สักไปแล้วเส้นมันไม่เนียน มิ้มไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่าถ้าใครเคยซื้อหลายๆแบบ เออ แล้วลองมาเทียบกันอ่ะ จะเข้าใจนะว่าแบบนุ่มกับแบบไม่นุ่มอ่ะ มันจะต่างกันนะคะ แล้วก็แบบนี้ อันนี้คือเป็นหนังเทียมแบบแขน หนังเทียมแบบแขนอันนี้ก็ใช้ดีเหมือนกัน แปะติดแบบหนึบมาก แล้วก็สักดี สักติดนี่นะ อันนี้ก็คือแบบสักแล้วนะ แต่ว่ายังสักไม่เสร็จ ยังมีความแบบไอ้นี่อยู่เลย ติดเอ่อตัวลอกลายอยู่ อันนี้นะ คือหนังเทียมที่แนะนำสรุปเลยก็คือว่าให้เลือกแบบนุ่มๆ เกรดพรีเมียมนะ แล้วก็เอ่อเจอปัญหาสักแล้วสกปรกเช็ดหมึกไม่ออก มิ้นจะบอกว่าเอ่อสกปรกเช็ดหมึกไม่ออกเนี่ย มันมันไม่ได้เกี่ยวอยู่แค่เรื่องหนังเทียมนะ มันเกี่ยวอยู่กับน้ำยาในการเช็ด ส่วนที่มิ้มใช้ในการเช็ดก็คือสองอันนี้เป็นวาสลีนกับเป็นน้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกจะเช็ดออกดีจะเช็ดออกง่ายนะ ใช้วาสลีนก็ได้หรือว่าจะใช้น้ำมันมะกอกก็ได้นะ แต่ว่ามิ้มจะบอกว่าหนังเทียมมันเกี่ยวเหมือนกันนะ มันเกี่ยวทั้งหนังเทียมมันเกี่ยวทั้งหมึกนะ ถ้าเราสักแล้วมันแบบว่ามันสกปรกอ่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้หมึกที่มันมันข้นเกินไปอ่ะ เออ มันเหนียวเกินไป มันจะมีบางยี่ห้อนะที่มันเป็นหมึกแบบเหนียวเหนียวอ่ะ ข้นๆอ่ะ อย่างนั้นอ่ะมันก็จะเช็ดออกยาก แล้วก็หนังเทียมถ้าเป็นหนังเทียมที่แบบว่าแข็งแข็งเกรดไม่ค่อยดีหน่อยอย่างเงี้ย มันก็จะเช็ดออกยากนะคะ สรุปเลยก็คือว่าหนังเทียมที่มีแนะนำก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือแบบเต็มหลังนะ เต็มหลังคนจริงเลยอะนะ เป็นแบบนุ่มๆ แล้วก็แบบนี้ อันนี้ก็คือแบบขนาด เอ สี่ นะ แล้วก็เอ่อใช้วัสลีนกับใช้น้ำมันมะกอกในการเช็ด แล้วก็อันนี้คือหนังเทียมแบบแขน สำหรับหนังเทียมทั้งหมดนะ ใครสนใจ แอดมาที่ ไลน์ แอท ไอ เอ เอ็ม เอ็ม ไอ เอ็ม แล้วแจ้งแอดมินว่าสนใจอุปกรณ์สักนะ พวกหนังเทียมอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีหลายราคา คือมันมีหลายแบบ มันมีหลายราคา มิมก็จำราคาแต่ละแบบไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ว่ามันมีเท่าไหร่อะไรบ้างอะนะ ก็แอดมาแล้วกันนะ แล้วก็แจ้งกับแอดมินว่าเออสนใจหนังเทียมนะคะ เพราะมันมีหลายแบบอะมิมจำราคาไม่ค่อยได้ แต่ว่าคร่าวๆนะก็คืออันนี้แผ่นละร้อย อันนี้แผ่นละสามร้อยเก้าสิบ อันนี้แผ่นละห้าสิบบาทหนังเทียมแขน สองพันเก้าร้อย หนังเทียมแขนเนี่ยคือคุ้มนะ เพราะว่าพอตอนที่เราฝึกสักแต่ละทีใช่ไหม มันจะไม่มีใครมาให้แขนเราทั้งแขนในการฝึกสักหรอก เพราะว่าการฝึกสักบนบนหนังเทียมแขนน่ะ กับบนหนังเทียมแบบนี้มันไม่เหมือนกันนะเว้ย หนังเทียมแขนคือมันได้วางจริงๆเลยอ่ะ บนแขนจริงๆเลยอ่ะ ได้หมุนมือจริงๆ ได้หัดเข้าโค้งเข้า curve ได้ฝึกจริงๆอ่ะ ซึ่งด้วยความเป็นจริงแล้วอ่ะ มันจะไม่มีใครมาให้แขนเราทั้งแขนในการฝึกสักหรอก เพราะว่าถ้าเราเป็นมือใหม่อ่ะ ไม่มีใครเขามาเหมือนมาไว้ใจมือใหม่หรอก มันอาจจะมี แต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะ มันก็จะหมด เพราะว่าพอตอนที่คนที่เขารู้จักเราหรือเขาติดตามเราอะไรอย่างเงี้ย เออ แรกๆก็จะมา มา มาอยู่หรอก เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะหมด ถ้าเราสั่งหนังเทียมแขนไปเพื่อที่จะไปฝึกบนหนังเทียมที่มันเป็นแขนจริงๆอ่ะ เราจะได้เหมือนเป็นการฝึกคนจริงเลยนะคะ แต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ว่าอ่ะหนังเทียมมันก็ไม่ต้องรอลอกไม่ต้องรออะไรใช่ไหม เพราะว่ามันก็คือหนังเทียมอ่ะ มันก็ไม่ใช่คนจริงๆอยู่แล้ว อันนี้มันก็จะเป็นข้อแตกต่างนะคะ แต่สำหรับมิมรู้สึกว่าคุ้มมาก เพราะว่าเสีย สองพันเก้าร้อย สำหรับหนังเทียมแขนหนึ่งอันแล้วได้ฝึกแบบหลายเดือนมากกว่าที่จะจบโปรเจกต์ทั้งแขนเนี่ยหลายเดือนมากโคตรคุ้ม ถ้าสมมุติว่าเราสักประมาณเอ่อสี่เดือน โอ้โห ตกเดือนละเท่าไหร่เอง ห้าร้อย คุ้มมาก คือได้ได้ฝึกสักแบบคุ้มมากอะ่ะ เพราะว่าถ้าเราจ่ายให้คนอะยังไงคนก็ต้องแพงกว่า สองพันเก้าร้อย อยู่แล้ว เพราะว่าพอตอนที่เราเริ่มฝึกสักไม่มีใครเขาแบบว่าเชื่อใจอะไรเรามากหรอกนะ เอาจริงๆเราก็ต้องหาอุปกรณ์ในในการช่วยตัวของเราเองนะคะ โอเค ถ้าใครสนใจนะ อุปกรณ์ทุกชิ้นนะ แอดมาที่ ไลน์ แอท ไอ เอ เอ็ม เอ็ม ไอ เอ็ม แล้วแจ้งแอดมินว่าสนใจอุปกรณ์สัก มันจะเด้งลิงก์เป็นร้านค้านะ ก็เข้าไปดูมันจะมีหลายๆอย่างนะ มีหนังเทียม มีสี มีหมึก มีเข็ม มีทุกอย่างนะคะ